น่าเอ็นดู พายุบุกอาณาจักรสวนคุณยายหนิง จอยสุดๆ หอบฟางทำงานแข่งขัน เป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อชมพู่อารยานั้นได้พาลูกๆทั้ง3คน พี่สายฟ้า พี่พายุและน้องเกลเนี่ย ไปเที่ยวอาณาจักรเรือนสวนไร่นาของคุณยายหนิง ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอุดมสมบูรณ์มากๆ เต็มไปด้วยพืชผักนานาพันธุ์ มองไปทางไหนเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีเขียวชอุ่มทุกพื้นที่จริงๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยายหนิงนั้นก็ยังได้เลี้ยงไก่ไข่อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เห็นพี่พายุนั้นช่วยคุณยายเก็บไข่จากเล้ามาแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยดูมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และจากภาพล่าสุดยายหนิงเนี่ยกำลังถ่ายทำรายการครัวยายหนิงที่อยู่บนช่อง YouTube และเบื้องหลังของคุณยายเนี่ยที่กำลังทำคอนเทนต์อยู่ ก็ได้เห็นหนุ่มน้อยน้องพายุเนี่ยขมักเขม้นและจอยสุดๆเลยล่ะค่ะ อยู่กับกองฟางที่หอบหิ้วเอาไปไว้ในแปลงผัก เรียกว่าคุณยายทำอะไรยุขอแจมด้วยแบบเต็มที่สุดๆไปเลยค่ะ น่ารักจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ